ข้อที่ 6.2 นะครับ คูณแจกแจงเข้าไปก่อนนะครับ 6 คูณด้วย 3mn 6 คูณ 3 ก็ 18 ก็เป็น 18 mn นะ6 คูณกับบวก 3p 6 ก็เป็นบวก ไปคูณกับ 3p ซึ่งก็เป็นบวกด้วย บวกคูณบวกก็ได้บวก มันก็เลยกลายเป็นบวก 18p นะ6 3 18ต่อไปครับ ตรงนี้เรามองว่ามันคือลบ3เลยนะครับ มองว่าตัวคูณที่จะแจกแจงเข้าไปคือลบ3เลยนะครับ ลบ3คูณเข้าไปกับ 2m ลบ3เป็นลบ เจ้า2มันเป็นบวกนะต่างชนิดกันคูณกันต้องได้ชนิดลบ ลบ3คูณ2ก็ได้ลบ6ลบ6เข้าไปคูณกับ m ก็เป็นลบ 6m ต่อไปนะครับ ลบ3ไปคูณกับบวก 5mn บวก 5mn ก็หมายถึง 5mn นะ ลบคูณบวกนะครับ ต่างชนิดกันคูณกันได้ชนิดลบก็เป็นลบ 15mn ต่อไปนะครับ เอาลบ13คูณแจกแจงเข้าไปนะครับ ลบ13คูณเข้าไปกับ p มันก็จะกลายเป็นลบ 13p ลบ13คูณเข้าไปกับลบ 2nm ลบ13คูณกับลบ2ลบกับลบชนิดเดียวกันคูณกันได้ชนิดบวก ก็เป็นบวก 26 nm การคูณมีสมบัติการสลับที่นะบวก 26 mn บวก 26 nm ก็คือบวก 26 mn ด้วยนะครับ ที่เราเขียนเป็น mn เพื่อจะให้เห็นว่าอ๋อ มันคล้ายกันนะสองเทอมนี้มันคล้ายกัน เทอมที่คล้ายกัน เทอม p กำลังหนึ่งเทอมนี้ก็คล้ายกันนะครับ แล้วก็เทอม mn ก็ยังมีอีก เรามายุบรวมเทอมที่คล้ายกันเข้าด้วยกันนะครับ เทอม mn ครับ 18 mn ลบ 15 mn บวก 26 mn ตรงนี้ได้ 3 mn พอไปบวกกับ 26 mn มันก็จะกลายเป็น 29 mn ต่อไปนะครับ บวก 18p ลบ 13p มันก็จะได้ 5p 5p มันก็หมายถึงบวก 5p แล้วก็เทอมนี้อีกเทอมหนึ่งลบ 6m เพราะฉะนั้น เทอมนี้คือดีกรี2เทอมนี้คือดีกรี1เทอมนี้คือดีกรี1ดังนั้นเป็นพหุนามดีกรี2ครับ